สวัสดีครับผม ก็สวัสดียามแลงครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆนะครับผม มาใส่บั้งรันคือเก่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าจังไดครับผม สิหมานบ่หมานไปติดตามนำกันเลยครับผม เดี๋ยวผมไปใส่กันครับ ค่ำแล้วครับผม มื้อนี้ครับ ไปพี่น้องครับผม หลังจากใส่บั้งรันแล้วครับ พาไปพ่อแม่พี่น้องนะครับผม สิไปเบิ่งพ่อใหญ่เล่ใส่เบ็ดครับพี่น้องครับผม โอ้ ดึงลงไปใต้ครับ เดี๋ยวถามมาเบิ่งนำกันครับว่าถืกบ่ถืกครับพี่น้องครับผม หลังหนึ่งหัน ดึงคันเบ็ดลงไปทางใต้เลยครับ ไปเบิ่งพ่อใหญ่เล่ยามเบ็ดครับผม หมานบ่ ฮะ ถืกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ถ่ายเหยื่อ ถ่ายเหยื่อรอบแรกบ่นี่
ไปเลี้ยวย่างขึ้นมา
เออ ได้อีกตัวล่ะ
บ่ได้อีก
<laughs> เอาไปกระสัน <laughs> ครับ
จะได้
เบิ่งพ่อใหญ่เล่ใส่เบ็ด ไป ใส่บั้งรันเขาก็แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละใส่น้ำหมูนี่ นี่ ตกๆแตกๆน้ำหมูนี่แล้ว จักกี่ถืกบ่ถืก มื้ออื่นจังสิมาลุ้น
ถ่ายเหยื่อขึ้นมา
ยินแต่เสียงปลาดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ในไฮ่นาเต็มหนึ่ง บ่กินเบ็ดเลยบ่
บ่กินเบ็ด
มันบ่กินเบ็ดเนาะ มัน
บ่สิกิน หิวก็สิกิน
มันหิวก็สิกินตัวเนาะ
มันไป
เดี๋ยวข้าวผีก็ต้องเสียบเมียก่อน มันสิบุมากินดอกว่าติ กูบ่ใส่ล็อกนั่นก็สั่นนะ
ใส่
ล็อกอันห้องไหนไหม ห้องหน้าก็เจ้านี่ไหม มันมีห้องอยู่ด้วยฝากสระหน่อย
ๆ นี่มันนี่
ห้องยาวลงไปทั้งหมด อันนี้ใส่สุดคลองหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
บ่
เห็นเกือบฮอดคลอง
นั่นน่ะฮอดนั่น ขั้น มื้อนั้นมาใส่นี่ นี่
ได้ อ๋อ คันนั่น
เอ้ย
ได้บ่
วางโลหนึ่งนี่
ปลาหยัง
ปลาค่อ
เออ ประมาณโลหนึ่งก็พอเอาอยู่กะสัน พอใส่อยู่ อ๋อ ใส่ห้องนั่นแม่นบ่
นี่ตึงๆ ห้อง
ห้องนั่นไล่ลงไปหั่น คือบ่ใส่หม่องเก่ากะสันนะ
นี่
หม่องเก่าตัวมันถืกเนาะ ห้องนั่น ปลากำลังลงห้องเนี่ย ปลายเดือน 10 เดือน 11 นี่ ปลาอวยลงหนองอะเด้
ว่ามัน ปลา ว่ามันสวบทางนี้ดี ลองมาเบิ่งบัด
ทางนี้บ่
มันสวบทางกัน
มันสวบดีอยู่ตัวทางนี้
เออ ก็ได้อยู่ ได้วางโลหนึ่ง
มื้อวานนี่บ่
มื้อก่อนนี่ มื้อ
อ๋อ มื้อก่อน
ฝนสิตก
เออ
มื้อนี้วานฝนตกบ่ได้มา เนี่ยมันเป็น สิไปร้อยเอ็ดมื้ออื่น
สิไปร้อยเอ็ด
ไปร้อยเอ็ด
ไปเฮ็ดหยังมื้ออื่น
ไปเฮ็ดห้องน้ำให้น้อง
โอ้ หลายมื้อตัวนี้
ไปสักสองมื้อ
ห้องน้ำเฮ็ดสองมื้อ
เฮ็ดแล้ว ยังจะไปเดินท่อกับติดส้วมให้เขา
ที่เลี้ยวไว้อยู่ตัวเนาะว่าซั่น
เฮ็ดไว้แล้วห้องน้ำน่ะ
อีกสองสามมื้อพุ่นละเนาะ
ตั้งแต่อัน ไปซื้อส้วมไปให้ติดให้เขา แล้วก็เดินท่อประปาเข้าไปเขา เท่านั้น กับเดินไฟชั่วคราวจักหลอด สองหลอดนั่น
ใส่ก่อนมาติ บักหอย เอามาบักหอย มันสิกินเหยื่อนี่ เออ ไป สิไป
เขาสิ
เฮ็ดเหยื่อบั้งรัน
ลูกชายเขาสิมาบวชปีใหม่ มันสิบ่มี อันสิไปเข้าเฮียนใหญ่มันสิ
เหยื่อก็หล่อนดีขนาดเนาะ เหยื่อนี่เนาะ
เอ้ย มันก็
โอ้ย
นี่ก็เรียนเนาะ
เนี่ยนี่หลักข่อยย่อมหลาย ย่อมเหยื่อหล่อนนี่ล่ะ
มันก็ได้ ถ้ามันถืกมันก็ได้ปลาปลาย มันบ่แม่นถืกได้แต่ปลาค่อ ได้ทุกปลาทุกอย่าง คันใส่เหยื่อเขียดก็ถืกแต่ปลา
ปลาค่อ
ใส่เหยื่อปูก็ถืกแต่ปลาค่อ
แต่เหยื่อนี่ครอบจักรวาลมันติ ทั้งปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง
อันนี้ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล เขากำลังกอกฮวงครับพี่น้อง
คือหมายถึงว่ามันถืกปลาดุกปลาหยังนี่นะ
เมื่อนั้นมาใส่อยู่หม่องหั้น ถืกปลาไหลเด้
ใช่เลย
<laughs> ปลาไหลดึงโค้งลงไปผุ่น โอ้ย
หน้านี่ติ
หน้า
หน้าสานี่ติ
หน้านี่แหล้ว ให้นี่แหละ
พูนพูน
เออ
ฮอดสาวะ
เออ สานี่แหล้ว
ตรงลงมาจากพุ่นเลยบ่ ตรงดิ่งเลยบ่
สานี่มีปลาไหลอยู่สาเก่า
สายังหมอบ
มันหมกอยู่ในฮูนั่นแหละ เวลาหน้าแล้งมามันก็หมกอยู่ในหั่นล่ะ มันเจาะลงไปเลิกเด้
ว่าสิไปพุ่น
ทางไหนทางพุ่น
เออ ว่าสิไปเลาะเลาะเลาะหั่น
เออ ไว้
บาดนี้ไม่ยางลงมาขั้นนี้น้ำบก
เอาไว้มื้อหน้าไปนำกันทางนั้น ทางนั้นป่าอ้อยหน้าเนาะ หม่องนั้นปลาเพิ่นสิไล่ลงไป ไปร่วมกันอยู่พุ่นล่ะ โอ้ คันนี้คือดึงอิงติ่งลงพี่น้อง แม่นปลาไหลบ่ ดึงลงไปใต้
ดึงซื่อ
ๆ เอียงเลยดึงลงไป
ก็ปลาน้อยนะ
ดึงลงไปเกาะทางใต้พุ่น โอ้ พุ้น เสียงสวบ
ติ มันเอาเลยติ
โอ้ เสียงแฮงเติบเด้
ที่ก็เอา ว่าที่ก็บ่เอา ดีง่ายๆ กัน มื้อมาใส่นี่บ่ หมอนั่นก็มาเด้
ผู้ใด
ใช่
ใช่
เอาเบ็ดมา 20 หลัง
ถืกอยู่บ่ล่ะ
เอาเหยื่อปลาเข็งมาใส่
ถืกบ่ เหยื่อปลาเข็ง
เหยื่อปลาเข็งมาใส่หรอบาดนี้ ได้สองตัว
ปลาค่อใหญ่
มันใส่อยู่ในน้ำ
ถืกปลาค่อใหญ่อยู่เนาะ กระสันเนาะ ปลาเข็ง เหยื่อปลาเข็ง เหยื่อปู เหยื่อเขียดแล้วนะนี่
มันหายากนะเนี่ย เอาเนี่ยมาหอย
มันหายากแล้วเนี่ย เอาแต่บักหอยเชอรี่แหละพี่น้อง ไปเฮ็ดเหยื่อบั้งรันก่อน
เหยื่อปูนี่แฮงหายากเลย
โอ้ย อีปูนี่ เบิ่งหนึ่งนั่นหลายอยู่ อีปู แต่ว่าอันเดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเนาะ เบิ่งหนึ่งหันฝนท่วม น้ำท่วมใหม่ๆ เนี่ย ปูน้อยแล่นแซวสะอยู่
นี่ปูกันหม่องนี้ปลาสวบๆ แดดมาใส่ยังเว้น ไปกินเลย
ปลาค่อใหญ่
แต่ยังเว้นเลยเหยื่อปู
ใส่จมในจักหน่อยเนาะ
ให้มันดิ่นแนวเลย มันได้จักนั่น เดี๋ยวจะได้ไปเอาไปกินนำ เอาไปสู่พ่อกับแม่กินนำ
เออ ทางพุ่นบ่ เออ ใครอยู่แต่ไปต้อนพ่อแม่ทางนั้น
แต่นั่นล่ะก็เลยว่า โอ้ ลองมาเสียบไปกันนะ
ทางนี้บ่มีหยังต้อนหรอก มีแต่โอนเงินไปให้อย่างเดียว <laughs> อยากกินหยังก็ไปซื้อเองเด้อโลด <laughs> อยากกินหยังแซ่บๆ ก็ไปซื้อกิน บักหอย เอาแต่บักหอยนี่แหละพี่น้อง บักหอยหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่น หอยเชอรี่หลายเด้ มีแต่หน่วยบักใหญ่
เอาหมามาหมานกัน
หมานอยู่ดอก คนหมานมาหากินเนาะ สิบ่หมานจังไดเนาะ
ไอ้จักนั่นก็ไปสู้
มันได้ พอได้กินอยู่ดอก
ว่าหน้าสิมาหักอื่น
ว่าขี้ไล่กับปลาค่อสักโล ถืกอยู่ดอก มามื้อนั้นมาทางนี้ก็ได้อยู่เด้ ปลาค่อปลาดุกอยู่เด้ ได้โลหนึ่งอยู่เด้
โลหนึ่ง
ที่ว่าใส่มานำเจ้าน่ะ แต่ว่าใส่ลึงมาทางใต้พี่
ร่วมกันนั่นล่ะปลา
ถืกอยู่ ร่วมกัน
ปลาดุก
ปลาเข็ง รวมกันก็ได้อยู่โลหนึ่ง กินบ่เบิดดอกก็ขังไว้หั่นล่ะ เปลี่ยนน้ำเอา กินบ่เบิด
เปลี่ยนก็บ่อยากให้มันตายง่ายก็เปลี่ยน เช้าแลง เช้าแลง
ว่าแต่ทอดลงนี่บ่ยัง บ่เหลือ แต่ป่นนี่คือสิได้กินหลายอยู่ แต่ป่น
ต้น เหลือแต่ต้นไม้อยู่เลย
ใช่ล่ะ
ต้นนก
นกบ่
เอ้ย นก เออ ปากห่าน
คักขนาดแล้วนก
มันลงยำเลย มันลงยำเขา ยำกินหอยกินปู แม่นเบิด ปูน ปูน ต้น ปูน ปูน
เนาะบ่ โอ้ ต้องยำเขาเนาะ
นี่แหละมันเสียกินมัน หอย หอยหน่อยหนึ่ง
เอามาเลย ที่กวนเบ็ดเจ้า โอ้ สิไปทุบใส่อันบั้งรัน ให้มันหมานมาติ
มันได้กิน บ่ได้ก็อย่าไป
ได้อยู่ดอก พอได้กินอยู่ บักหอยไปใส่บั้งรันก่อนพี่ ปลาแดกบ่มีนี่แหล้ว เขาเจ้าบ่กินปลาแดกอันเฮ็ดเองเด้ เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้ากินอันปลาแดกขวดแหม นี่พี่ มันดึงเข้าไปป่าเขาคุณ หลังนี่ โอ้ย ขวดก็สิใส่ขวดแล้วมื้ออื่น ทุบดีๆ ใส่ขวดเนาะพี่น้อง เอาครับผม คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งบรรยากาศยามคืน พ่อใหญ่เด้ใส่เบ็ดครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้คือดึงจมคักแท้ พุ้น ดึงจมลงไปในป่าเขาพุ้น เออ เดี๋ยวบอกขอไปไว้ก่อน มันหลาย จังสิมาเก็บใหม่พี่น้อง ไปครับผม คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่แวะเข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับผม หาอยู่หากินที่อีสานใต้ครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยสุผู้สุคนครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ